สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกลางพยอมนะครับ กันก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอเชิญไปติดตามที่ Kankrao-hom Chanel ได้เลยนะครับ
ฝนตกแรงมากนะครับตะการเนี่ยนะฮะ ปกติเราจะมาถึงประมาณ8:10นะครับวันนี้ มาถึงมัน15-18 นาทีครับ ดูน้ำใจน้องๆผมครับเห็นไหม เมื่อกี้ก็ไปรับผมมานะครับตอนนี้ก็ไปรับผู้การนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยก็ ตอนนี้เหลืออีก10 นาทีนะครับเรา จะเปิดสาขานะครับ อีกขั้นหนึ่งไป สวัสดีครับผมเจ้านาย วันนี้ฝนตกนะครับก็จะมีพี่น้องมาปลาปลายนะครับ ทาง น้องบ้านก็ไปรับทีมงานนะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่ลุงสวัสดีค่ะ โอ้โห เกือบครึ่งงานแต่เกือบอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่วาดเดี๋ยวสักหน่อยก็เปิดสาขาพอดีครับ ใช้ประตูด้านหน้านะครับ เจอกันข้างในครับสวัสดีครับ ลูกค้า ก็รอเราเปิดสาขานะครับ ตอนนี้น้องๆ พร้อมอีก2 นาทีอีก2 นาที
ขอบคุณที่ทุกคนติดตามช่อง Kankrao-hom Chanel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝาก ติดตามคลิปต่อๆไปของ Kankrao-hom Chanel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ